สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ไปยาวๆค่ะ มิถุนธาตุลม วันที่ 8 มีนาคมปี 2566 ปีเถาะกระต่าย ดาวมฤตยูย้ายราศีนะคะ อยู่ไปยาวๆ 7 ปี มฤตยูคือดาวที่ ไกลจากโลกมากอะไกลจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ ท่าน โหราจารย์นะคะก็นำมาพยากรณ์ร่วมกันกับดาวอื่นๆได้ค่ะ ดาวมฤตยูปุบปับรวดเร็วลึกลับกะทันหัน จะดีหรือไม่ดีอย่างไรขึ้นอยู่กับผลบุญธรรม กรรมปัจจุบันของเพื่อนๆชาว ราศีมิถุนนะคะอยู่ที่การสร้างสรรค์ด้วยมือเราค่ะ ดาวมฤตยู จะโดดเด่น ดีหรือร้ายก็จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติปฏิรูปฉับพลันอะไรบ้างนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตด้วยในระยะเวลา 7 ปีเรามา วางแผนร่วมกัน กับ เพื่อนเพื่อนชาวมิถุนธาตุลมค่ะ มฤตยู ลี้ลับเร้นลับการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงภัยเหตุอาเพศภัยจะดีร้ายขึ้นอยู่กับท่าน สรรสร้างนะคะ มฤตยูอยู่ในเรือนสุขวินาศความห่างไกลต่างประเทศต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์ความจบสิ้นไปการไม่ชัดเจนนะคะ คือความหมายของวินาศมีความหมายหลายอย่างค่ะ และเป็นดาวศุกร์ความรักปุตตะ ความรื่นเริงความสุขสนุกสนานบุตรหลานบริวารสิ่งใหม่ๆโครงการ ความ รื่นรมนะคะเกี่ยวข้องกับการลงทุนด้วยโครงการความสำเร็จนะมีความหมายมากมายค่ะ ราศีมิถุนค่ะ กัมมะนะคะ กัมมะค่ะพระฤหัสกัมมะอาชีพพระฤหัสปัตตนิ หุ้นส่วนผู้ค้า การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะการงานนี้ ดาวพฤหัสนะขยายผลด้วยประสบการณ์นะ งาน ที่ จะมีเข้ามาแล้วถ้าร่วมกับหุ้นส่วนนี้มั่นคงนะคะ ดาวพฤหัส ดาวดวงโตค่ะด้วยประสบการณ์ ด้วยประสบการณ์เติบโตตามวันเวลาเป็นผู้ใหญ่ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ปุตตะมฤตยูนะดาวศุกร์ปุตตะแล้วก็ บุตรหลานบริวารโครงการใหม่ๆนะคะ คล่องว่องไวสุขภาพดีค่ะ ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนวินาศนะ ก็จะได้ไปเกี่ยวข้องกับผลงาน ขยายผลออกไปไกลเลยนะคะ โดยประสบการณ์นี้ก็จะได้มีโครงการได้ทำสิ่งใหม่ๆการลงทุน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทำได้ ให้ชีวิตได้เรียนรู้ใหม่ๆ เพศตรงข้ามนะสิ่งที่ปรารถนานะปัตตนิคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าเพศตรงข้าม ผู้มีประสบการณ์ค่ะ พ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคู่พระพฤหัสปัตตนิพระพฤหัสกรรมอาชีพนะก็จะได้พบกับการงานได้ร่วม การงานร่วมกันค่ะ จะได้สรรสร้างงานร่วมกัน กับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีความรักค่ะ จะได้พบคู่ ร่วมการงานกันค่ะ ดาวอาทิตย์ส่องแสงสดใสค่ะยศศักดิ์อัครฐานทายดาวอาทิตย์นะญาติมิตรพี่น้องผู้ใหญ่ ผู้ใต้บังคับบัญชาหัวหน้างานนะที่เราไปเกี่ยวข้องได้ประสบการณ์ ดาวอาทิตย์ส่องแสงแวดวงสังคมเพื่อนฝูงนะคะ ได้ฉลองความยินดีความสำเร็จนะอยู่ในแวดวงเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติสดใสเบิกบานนะคะได้ฉลองความสำเร็จนะอันนี้ก็ ดาวอาทิตย์ ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นะสำเร็จนะหนักเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมานะก็ได้เรียนรู้ความเข้มแข็ง กว่าจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับหน้าที่การงานรับผิดชอบนี้ต้องผ่านการพึ่งพาตนเองค่ะอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ใช้แสงสดใสเป็นที่พึ่งของญาติมิตรนะคะ ญาติมิตรพี่น้องสัตว์ชะสัตว์เลี้ยงแสนรักเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติอยู่ในแวดวงสังคมที่สดใสนะคะโดดเด่นดังนะคะเป็นเดอะซันค่ะ ฉลองความมั่งคั่ง แวดล้อมด้วยญาติมิตรพี่น้อง ที่นำพาให้ได้พบกับ เขาได้ผลักดันให้ชาว มิถุนได้ ทำในสิ่งที่ มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ตั้งแต่ เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ได้ญาติมิตรพี่น้องเป็นที่พึ่งพิงด้วย ไม่ว่าจะยังไงตนก็ได้เรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองให้ได้อันนี้ก็ได้ มี สัตว์เลี้ยงแสนรักมีบุตรหลานบริวารนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ สดใส โดดเด่นดังเป็นเดอะซันนะคะอยู่ในแวดวงการงานของดาราศิลปินค่ะ ทำงานศิลปะ กรรมอาชีพนะคะมีโอกาส ฉลองความสำเร็จนะกรรมการงาน แล้วก็ โรงงาน ที่ทำกินนะตนเองค่ะเข้าไปบริหารเลยงานหนักเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแบกหามดาวพุธตนเองทำการค้า ก็ได้พบกับผู้อุปถัมภ์สนับสนุนให้พบกับความสำเร็จดาวพุธพันธุหลักแหล่งที่อยู่อาศัยรถ รักทรัพย์บ้านที่ดินนะทำการค้านี้มั่นคงค่ะ นะก็ แวดล้อมด้วยครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ คอยให้การสนับสนุนกับสิ่งที่ตนเองคิดฝันลงมือทำการลงทุนนะคะ ดาวศุกร์ปุตตะ โครงการนี้สำเร็จ ก็จะมุ่งมั่นฝ่าฟันไป คิดบวกเข้าไว้ค่ะเป็นเรื่องราวของความท้าทายนะอดีตที่ผ่านไปก็จะได้ต่อยอดออกไป โครงการสนุกสนานค่ะได้ลงทุนด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจได้รับการสนับสนุนจากญาติมิตรพี่น้องการงานสังคมก็โดดเด่นดังแล้วนะคะ ดาวฤตยูปุตตะนะคะโครงการสำเร็จแล้วดาวมฤตยูวินาศนะงานออนไลน์งานต่างประเทศนะก็ได้ พบรัก การลงทุนเฉลิมฉลองความสำเร็จก็มีโอกาสได้พบรักกับคนต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศนะ มี การงานกรรมการงานพระรหัสกรรมอาชีพพระรหัสปัตตนิ ก็ได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนคู่ครองค่ะ ได้ พบกับผู้คนเดินกันกวักไขว่ให้มากมายณสถานที่ สวยโออาหรูหรานะคะเอาไว้ทำกิน เอาไว้พักพิงด้วยนะคะ จะได้ชัยชนะที่ได้มา ก็ได้พบคู่ด้วยนะคะ สัจจะนะคะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะมิตรภาพอบอุ่นสดใสเบิกบาน ดาวอาทิตย์สัจจะเพื่อนคู่คนรักค่ะ ได้พบคู่แท้รักแท้ได้บุตรมาหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้ มีอภิชาตบุตรนะคะ นะเกี่ยวข้องกับเด็ก ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แต่ก็ไม่ประมาทก็ต้องพึ่งพาตนเองได้แล้วเติบโตแล้วตามวันเวลา ก็เป็นที่พึ่งของคู่ครองคนรัก แม้จะมีสถานการณ์การเงินไม่เสถียรก็ยังได้พบกับคู่คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านการเงินนะคะกระดุมพระการเงินดาวจันทร์นะคะมัน หวั่นไหวนะ ได้มาเล็กๆผสมน้อยค่ะ การเงินนะคะได้มาจากการงานบริการ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะถ้าล้มแล้วถ้าจะลุกขึ้นได้ก็ยังได้พบคู่นะคะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือค่ะ นะอันนี้พบคู่ครองคนรัก คู่นี้นะปัตตนินะดาวพฤหัสปัตตนิดาวพฤหัสกัมมะ คู่ครองคนรักก็ผ่าน การ เปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ ผ่านล้มลุกคลุกคลานมา เรากับเขาก็มา เป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันและกันนะใครล้มอีกคนก็ดึงกันขึ้นมาค่ะ นะไม่ประมาท กับการได้มา พบกับผู้มีประสบการณ์กันนะคะ นะเพื่อน แวดวงสังคมนะสดใสค่ะ นะปัญหาก็จะคลี่คลายไปตามวันเวลาค่ะ ชีวิตก็จะลงตัวค่ะ ได้เพื่อน มิตรภาพสดใสค่ะ ดูคนโสดค่ะ ชีวิต balance ให้ลงตัว ปัญหาก็คลี่คลายไปตามเวลานะเพราะว่า คนที่เขามาร่วมด้วยช่วยเหลือแก้ไข บางครั้งเราก็ต้อง ให้เวลากับเวลาค่ะนะ ต้องเข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คนโสดค่ะ คนโสดค่ะได้เริ่มต้นนะคนโสดก็จะได้ ฉลองงานมงคลสมรสนะกับการเริ่มต้นของชีวิตนะมีโอกาสได้บุตรนะ ได้พบคู่กันเนื้อคู่ การเริ่มต้นนะคนโสดนะ ตัวเองเลยค่ะ The Lover ดาวพุธ ตนเองค่ะผู้ติดต่อเจรจาเพราะไพเราะพริ้งนะคะคนสวยคนหล่อคนงามพูดเพราะ ก็ มีครอบครัวที่มา เกื้อกูลอุปถัมภ์มั่นคงค่ะนะพันธุครอบครัว จะมีคู่ มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยรถราอารามนะทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะคนโสด นะ ก็จะได้ แต่งงานนะคะมีคู่มีเสน่ห์ค่ะมีรัก แล้วก็ทำให้ชีวิตไม่แห้งแล้ง ด้วยรักคือรักนะคะ ก็ได้ ทำการงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามทำให้สวยให้หล่อสุขภาพดี ทำเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าผมได้นะคะคนโสดพบรักที่ผูกพัน พบกับคนที่ จะนำพาชีวิตให้สบายนะสิ่งเก่าๆที่ลงทุนไปนะคะขาดทุนไม่ได้คืน นะในดีมีเสียในเสียก็มีดีค่ะก็ปล่อยวางค่ะ นะคนโสด นะถ้าโสดมานาน ก็จะได้พบกับคนที่ใช่ คนที่รอคอยนะคะ ก็จะได้เริ่มต้นชีวิตเดินทางไปร่วมกันการค้าก็ได้ทำงาน เกี่ยวข้องงานทางด้านช่วยเหลือคนอื่นงานการค้าเนี่ยได้ติดต่อเดินทางค้าขาย งานที่ทำมายาวนาน ขาดทุนบ้างแล้วก็ได้กลับคืนมาเริ่มต้นใหม่ มีไอเดียสร้างสรรค์อะไร ก็ลงมือทำเริ่มต้นใหม่ ไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นนาน ก็จะได้เริ่มต้นมีการเงินเข้ามาอีกได้จากการงานที่ชำนาญค่ะ ค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้นะคะ ก็จะได้เริ่มต้นทำการงานใหม่ๆต่อไปค่ะ อันนี้ก็ คู่ที่มาให้เลือกเนี่ยนะเลือกมาหนึ่งอกหักรักคุดผิดหวังนะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกับคน ที่ นะเขานิ่งนะเขาเฉยนะ ไม่ได้ยินที่เราติดต่อส่งข้อความถึงนะ เราก็ไปเลือกคนที่ใช่นะคะแล้วเลิฟตนเองนะมั่นคงผูกพันก็ได้พบรักกับ การเงินนะดาวจันทร์ ก็ได้พบกับคนที่มาอุปถัมภ์การเงินรายได้ เศรษฐีละค่ะ งานที่ชำนาญงานเกี่ยวข้องกับงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะงานดูแลเอาใจใส่สุขภาพก็ดีค่ะ คิดฝันอะไรแล้วลงมือทำนะอันนี้ก็ได้ เริ่มต้น ทำการค้า สิ่งที่ไม่ดีก็ห่างไกลนะคะห่างไกลจากคนที่ นะเขาไม่มีรายได้ขาดทุนนะคะ เรา อยู่เข้าใกล้ที่สุดนะ อยู่ให้ใกล้จากเศรษฐีนะคะ การตัดสินใจก็ได้พบคู่ คนไกลนะคะ พบแล้วก็มีเกณฑ์ได้ฉลองงานมงคลสมรสร่วมกันมีบุตรร่วมกันนะ การตัดสินใจเลือก ความสำเร็จก็คือการเงินนะคะได้รับการดูแลเอาใจใส่บริการค่ะ ดูคน มี คู่นะคะคนมีคู่มีประเด็นอะไรบ้างไหม กรรมอาชีพนะคะมั่นคงแล้วค่ะพันธุนะ ดาวพุธตนเองทำมาค้าขายมั่นคงมีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเอง นะ กรรมอาชีพดาวพฤหัสกรรมะดาวพฤหัสปัตตนิมีคู่ครองหลังบ้านเล็กๆร่วมกันนะคะมั่นคงค่ะ ผูกพัน ก็จะมีเกณฑ์ทั้งคนโสดคนมีคู่เลยมีเกณฑ์ได้ฉลอง งานมงคลสมรสมั่นคงถ้ารอจะมีบุตร มา นานแล้ว ก็จะมี บุตรนะคะร่วมกัน สิ่งเก่าจบไปแล้วนะคะอนาคต ก็วางแผนนะคะ หน้าตาเครียดวิตกกังวล วิตกกังวลนะปัญหาเนี่ยเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องคู่ค่ะ เขาคือใคร เขาคือคนที่เป็นเพื่อนนะหลงเหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อนวันเวลาเยียวยา ได้ทุกสิ่งค่ะคิดถึงเพื่อนเก่าค่ะ เลิกสองได้ก็ดีนะสัจจะนะ เพื่อนค่ะ หลงเหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อน คนมีคู่นะคิดถึงเพื่อนนะ ดาวราหูค่ะสุภะเราก็ได้แต่งงานแล้ว ให้กำเนิดคลอดบุตรค่ะแต่งงานข่าวดีที่รอคอย work from home มีบ้าน รถ สักหลัง สวยโออารุรานะสดใสคิดบวกเข้าไว้ค่ะ เรามีคู่แล้วที่จะมาอุปถัมภ์เกื้อกูลกัน ได้พบกับคนรักในอุดมคตินะคะ คนมีคู่ก็มีประเด็นแต่เรื่องราวของ เพื่อนไกลกันไปแล้วนะคะ ได้เป็นเศรษฐีค่ะการเงินค่ะ การเงินดาวจันทร์ดีมากได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม ปัตตนิค่ะดาวศุกร์มฤตยูอยู่ในเรือนวินาศ จบคนที่ไม่ใช่ก็มาใช่คนที่มั่นคงผูกพัน ฉลองงานมงคลสมรสและบ้านแล้วก็สถานที่บ้าน ของตนเองกับคู่ครองนะคะ ราหู ก็ได้เป็น พ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนมี บ้านสวยงามนะ แล้วก็มีการเงิน จากคู่ครองนะคะ กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนไปด้วยมือเราค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ได้แลกเปลี่ยน ไม่มีอะไรมาฟรีค่ะกงล้อเราหมุนไปด้วยมือเราค่ะมรณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต การเปลี่ยนแปลงดาวเสาร์ค่ะ ความมั่นคง จบสิ้นสิ่งเก่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ชีวิตเปลี่ยน ก็ด้วยได้พบกับคู่พรหมลิขิตเขาจัดไว้ให้แล้วค่ะนะ การเงินค่ะได้มาจาก การยินดี เอาใจใส่ ดูแลครอบครัวคนรัก แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงกงล้อหมุนไปด้วยมือเรา สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีรวยค่ะรวยด้วยการได้ของเก่าของหนักของใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตโยกย้ายนี้ทำให้ได้พบกับคู่นะคู่คนที่เราจบอีกคนเราก็ไปพบอีกคนหนึ่งที่เป็น คู่แท้ค่ะหมุนเวียนมาก็ได้พบกับ คู่ยินดี ดูแลเอาใจใส่บ้านสักหลังรถสักคันการเงินแล้วก็ ร่วมลงทุนสนับสนุนให้เราได้ทำการงานอาชีพคู่ครองคนรักสนับสนุนอีกคนก็เป็นเพียงเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานค่ะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะนะ ข่าวดีที่รอคอยค่ะชีวิตใหม่สดใสค่ะ คู่ตามกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติไม่ได้มาหนึ่งนะหนึ่งที่มาให้เราได้แลกเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงชีวิตได้บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน หลังใหญ่โตมั่นคงเราหมุนไปด้วยมือเราค่ะกรรมปัจจุบันของเราค่ะเป็นผู้เลือกที่จะสร้างสรรค์ค่ะ มฤตยูอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยห่างไกลจบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นใหม่แล้วก็มีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมาเกื้อกูลเราดาวศุกร์ความรักนะคะแล้วก็เป็นดาวศุกร์ปุตตะการได้แต่งงานการได้ ลงทุนสดใสนะคะ คนคิดบวกมีการริเริ่มโครงการธุรกิจอสังหาดี ได้แลกเปลี่ยนมา ซื้อขายกับอสังหาริมทรัพย์รวยค่ะชาวคนมีคู่ สิ่งที่ดี ขอให้พบเจอ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ วันข้างหน้า ก็พบกับ สิ่งที่ เราพบเจอดีแน่นอนนะคะ โชคดีค่ะ